สวัสดีครับผม มาวันนี้กินข้าวเช้ากันนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราเมื่อวานที่เหลืออยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเมนูเด็ดผมจะช่วยดูนะครับ นี่เลย เห็นไหม ปลานะครับ ปลาน้ำจืด ปลาทอด เนี่ยเหลืองๆเนี่ยไข่มันนะครับ นี่ไข่ล้วนๆนะครับ ไข่ล้วนๆ ไข่ล้วนๆ ไข่ทุกตัวครับ ไข่ทุกตัวทอดกรอบเรียบร้อย ไม่ต้องดราม่าว่าหาปลาช่วงฤดูวางไข่แล้วปลาจะสูญพันธุ์นะครับ มันเป็นคลองธรรมชาติหลังบ้านแล้วปลาเยอะมาก หากินแบบ ดักตาข่ายนะครับ อืม นี่ก็เป็นข้าวนะครับ อืมปลากะเพราครับกะเพราหมู ไข่ปลาครับสดๆอืม สุดยอดนะครับ คือ หลายคนที่อยู่ในเมืองกรุงหรือว่าอยู่ ที่เจริญอาจจะไม่ได้กินสดแบบนี้นะครับ เอาขึ้นมาจากลำคลองแล้วก็ เอามาปรุงนะครับ แบบรสชาติมันสุดยอดนะครับ ไข่ล้วนๆนะครับนี่ อืม ยอด ดูเนื้อปลาครับ อันนี้มันก็มีก้างนะครับ แต่ว่าก้างเล็กๆไม่เป็นปัญหาเลยครับ บอกได้เลยครับว่าสุดยอดนะครับ ถ้าเกิดคนที่อยู่เป็นชนบทหรือบ้านนอกเท่านั้นนะครับ ที่จะได้กินนะครับ อาหารสดๆแบบนี้ ไม่ต้องซื้อนะครับ แค่มีตาข่ายแล้วครับ อืม อืม ปลา มื้อนี้ก็จะกินตัวหนึ่งแล้วก็ อันนี้ จะเก็บไว้กินมื้อเย็นอีกครับมีสี่ตัวนะครับ ดูไข่ ว้าว เจ๋งเป้งเลย โอเคนะครับ ขอตัวไป กินข้าวเช้าก่อนนะครับใช้มือเลยครับอร่อย อืม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ